บริษัทซูเลียนประเทศไทยจำกัด ร่วมกับสำนักงานอำเภอบางบัวทอง จัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสวันวาเลนไทน์ 2025 ที่ First Avenue Community Mall มีคู่รัก 52 คู่เข้าร่วม พร้อมมอบรางวัลพิเศษเงินสด 5,000 บาท จำนวน 2 รางวัล และสร้อยคอทองคำ 1 สลึง 1 รางวัล เป็นของขวัญพิเศษให้กับคู่รักที่เข้าร่วมกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในครั้งนี้ งานนี้ได้รับเกียรติจากนายไพโรจน์ จึงธนาเจริญ นายอำเภอบางบัวทอง พร้อมด้วยนางสาวอัยรินทร์ จุลจักรวงศา กรรมการผู้จัดการบริษัทซูเลียนประเทศไทยจำกัด มาร่วมแสดงความยินดีและเป็นสักขีพยานให้กับทุกคู่รักที่จดทะเบียนสมรสในครั้งนี้
เราจัดมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทาง หน่วยงานราชการคืออำเภอบางบัวทองนะคะ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเรามีความคิดที่เราอยากจะเปิด ให้มีการจัดนอกสถานที่อะค่ะเรื่องการจดทะเบียนสมรสอะค่ะก็เลยไปขอปรึกษากับทางหน่วยงานราชการอำเภอบางบัวทอง ซึ่งทางอำเภอบางบัวทองก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะมาร่วมงานกับเราความสำคัญเหรอคะก็คืออยากให้แบบเหมือนจำเจนะคะที่อยู่ที่อำเภออะค่ะก็อยากให้มันนอกสถานที่บ้าง แล้วทางบริษัทเราเนี่ยก็มีสถานที่เพียงพอที่จะเปิดรับทุกๆคู่สมรสนะคะ มาร่วมที่นี่ ค่ะ จากที่จัดมา 3 ปีปีนี้ท่านคู่สมรสเนี่ยมามากมากเกินที่เราคาดคิดไว้นะคะ เราก็เลยมีแผนกันว่าใช่ไหมคะปีหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องเรียนเชิญท่านผู้ว่ามาแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จัดเวทีให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ของรางวัลอาจจะมีมากขึ้นด้วยนะคะ รอชมก็อยากจะแสดงความยินดีกับคู่สมรสนะคะ หญิงชายชายหญิงหรือคู่สมรสเท่าเทียมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความรักตลอดไปนะคะ รักกันยั่งยืนนานนะคะ จนเหมือนวันนี้ที่ท่านมานะคะ อีก 20 ปีก็เหมือนวันนี้นะคะ ความรู้สึกเดียวกันค่ะ
ก็ดีใจนะคะที่มีวันนี้นะคะ จริงๆเราก็รักกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาจดทะเบียนก็ทำให้เรา แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบริษัทซูเลียนนะคะ ที่ให้โอกาสเรา
ยินดี
คบกันมา 29 ปี แล้วก็วันนี้เป็นวันที่รอคอยนะคะ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณบริษัทซูเลียนมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่
ขอบคุณท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ปลื้มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>